สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมอหมิวรีวิวเบาหวานนะคะ วันนี้นะคะจะมาบอกเทคนิควิธีการลดน้ำตาลง่ายๆ ได้ที่บ้านค่ะ สูตรง่ายๆเลยนะคะ กินเนื้อสัตว์มากกว่าแป้งค่ะ ก็คือตัวแป้งนะคะ หรือว่าข้าวนั่นเองนะคะ เวลาทานเข้าไปนะคะ มันจะเป็นกลูโคสเลยทันทีค่ะทุกคนเหมือนที่เราทราบนะคะ ก็คือให้ลดปริมาณข้าวขาวน้อยลงค่ะ ให้กินกับเยอะขึ้น หรือถ้าเกิดเราลดข้าวขาวแบบไม่ได้เราเน้นข้าวมากๆ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นข้าวกล้องหรือข้าวไรเบอรี่นั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะ ตั้งแต่เช้าจนมื้อกลางวันนะคะ คุณสามารถกินของทอดได้ค่ะ แต่ว่าช่วงมื้อเย็นคุณต้องกินเป็นเมนูต้มหรือนึ่งเท่านั้นค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ หลัง6โมงเย็นคุณไม่ควรรับประทานอะไรแล้วนอกจากน้ำเปล่าค่ะ และตัวช่วยดีๆที่ช่วยลดเบาหวานความดันอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ กลูแคร์นะคะ ตัวนี้ลดทั้งเบาหวานความดันไขมัน ใครมีอะไรปรึกษาเพิ่มเติมสามารถ direct message หรือโทรมาได้เลย วันนี้ Have a nice day ค่ะ